เพลินพุงวันนี้จะพาไปกินเนื้อย่างยากินิกุ ที่บอกเลยว่าเนื้อไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคารูบิซาซาบาระและฮารามิ ปิดท้ายด้วยเนื้อคารูบิญี่ปุ่นเกรด A5 จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
ขออนุญาตเสิร์ฟเนื้อครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นชุดยูนะเซตครับผม ราคา 990 บาท
นี่990 บาท
ตัวนี้จะมีเนื้อทั้งหมด 5 ส่วนครับ ประกอบไปด้วยคารุบิครับ
ครับ
เนื้อสันคอ ซาซาบาระครับ เป็นเนื้อท้องส่วนปลายครับผม
โอ
อันนี้ฮารามิเป็นเนื้อขั้วตับครับ
้
ตัวนี้เป็นสันในเทียมครับผม ให้ความนุ่มใกล้เคียงกับสันใน ตัวนี้เป็นเสือร้องไห้ครับผม ตัวนี้เป็นนารีเซตครับ 499 บาท
อันนี้คือ499 บาท
ใช่ครับผม ก็จะมีเป็นเสือร้องไห้ สันในเทียมครับ ตัวนี้เป็นหางตะเข้ครับผม ให้สัมผัสที่ไม่เหมือนส่วนอื่นเลย
อ๋อหางตะเข้
ส่วนตัว ใช่ครับ
ไม่ใช่หางตะเข้หางตะเข้
ไม่ใช่หางตะเข้ครับ อยู่ในส่วนของลูกมะพร้าว
อ๋อครับ
ทานคู่กับเกลือทัฟเฟิลครับผม
อันนี้คือเกลือทรัฟเฟิลโอ
ใช่
้
ตัวนี้เป็นโทคุโจคารุบิครับ
อ๋อเป็นเนื้อคารูบิ
มา ใช่ มาจากทโทริครับ ตัวนี้เป็นยุเกะครับ
ยูเกะก็คือ
signature ของทางร้าน เป็นเนื้อดิบเลยครับ ที่มาจาก striploin ของทโทริวากิวเหมือนกันครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะไม่มีท็อปปิ้งเลย อยากให้ได้ความสดชื่นจากเนื้อแล้วก็ซอสจริงๆ ลองดูครับ Enjoy ครับ
ครับผม มาทุกคนเรียบร้อยครับผมสั่งทุกอย่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีเพิ่มอีกก็คือลิ้นวัวคัดพิเศษจะเป็นโคนลิ้นนะครับบอกใช้เฉพาะโคนลิ้นและก็ซูวีลิ้นวัวแล้วเขาก็จะมีชุดผักมาให้โหผมบอกเลยเอาจริงๆนะเนื้อเนี้ย990ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นมีเนื้อดีๆให้กินแล้วทุกคนหรือนี่งบประหยัด499นี่ถือว่าคุ้มนะ1คนนี่แบบจุก2คนนี่กำลังดีเราเปิดออเดอร์ก่อนนี่ทุกคนลิ้นวัวที่นำไปซูวีทุกคน โหมันมีความเด้งๆอ่ะเราไปแบบ original ก่อนเลยอย่าเพิ่งจิ้มน้ำจิ้ม ไป มันเกินคำว่าอร่อยไปแล้วมันนุ่มมากแต่ไม่ได้ละลายนะแต่มันนุ่มแล้วมันเคี้ยวแล้วกลิ่นเนื้อค่อยๆออกนุ่มหนึบเหมือนเรากินแบบวุ้นที่แข็งๆอ่ะเนื้อออกไหม จิ้มดูซะหน่อยละกัน พอได้น้ำจิ้มซีฟู้ดไปมันเอาเปรี้ยวมาตัดแล้วมันทำให้แบบมันชูรสชาติของลิ้นวัวนี้ดีมากคือเป็นจานที่ไม่อยากวางเลยอยากกินให้หมดเลยแต่มันยังมีอีกหลายอย่างไงและนี่อันนี้เขาก็มาเสิร์ฟอีกอย่างหนึ่งครับผมอันนี้เป็นข้าวผัดมันเนื้อ มีมันเนื้อมีหอมเจียว ตักขึ้นมากลิ่นหอมมาก ถ้าไม่มีลูกค้าคนอื่นนะผมกรีดไปแล้ว ยังไม่ได้กินเนื้ออื่นเลยคือโดนแค่แบบออเดอร์ไปก็แบบ ไม่ไหวอะทุกคน ดีเราไล่ระดับเนื้อดีกว่าเริ่มจากชุด499ดีกว่าเล็งมานานแล้วเนื้อส่วนตะขี้ ให้ฟังเสียงอย่าปิ้งเยอะครับ โอ้โหมัน โอ้โหเราแบบเอาเรียวๆเลยไม่ต้องจิ้มอะไร มันหอมมากเนื้อส่วนนี้อาจจะไม่ได้แบบละลายหายไปเลยอ่ะมันได้เคี้ยวแต่นุ่มนะไม่เหนียวมันค่อยๆเคี้ยวมันค่อยๆเพิ่มกลิ่นเนื้อค่อยๆตามอุ้ยเนื้อส่วนดีมันเคี้ยวสนุกดีถ้าใครชอบแบบสายได้เคี้ยวได้เคี้ยวหน่อยอันนี้สนุกเอาละลงไปครับผม ร้านเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้อันนี้จะเป็น original ทุกคนเป็นน้ำจิ้มเนื้อนะลองจิ้มน้ำจิ้มเนื้อดู มันต้องส่งเสริมกันอยู่แล้วแหละผมว่า น้ำจิ้มของทางร้านหอมมากมีความเค็มๆแล้วก็หอมๆงาเหมือนน้ำจิ้มงาเนื้อส่วนนี้นุ่มผมรู้สึกว่าโซน490เนี่ยมันจะเป็นความแบบเราได้เคี้ยวหน่อยและกลิ่นเนื้อมันจะหอมๆหน่อยเฮ้ยดีว่ะนี่อีกส่วนหนึ่งนี่ส่วนนี้น่ากินมากดูดิ คือผมรู้สึกว่าที่นี่เขาหั่นเนื้อมากำลังดีอ่ะแล้วพอมาย่างกินแบบยากินิกุอย่างเงี้ยฝั่งละ5วิอ่ะได้กินเลยแล้วมันกำลังดีอ่ะความหนาแล้วนี้ครับเขามี signature ของเขาเป็นแจ่ววาซาบิที่ไม่เหมือนที่ไหน เขาบอกว่าตั้งชื่อว่าแจ่ววาซาบิแต่เขาไม่ได้ใส่เป็นปลาร้านะเอาลองชิมดูมันน่าจะเข้ากับเนื้อแหละนี่ อุ้ยกลิ่นแจ่วก็ไม่ได้แรงมากกลิ่นวาซาบิก็หอมๆนิดนึงไม่ได้แบบขึ้นจมูกมันเป็นตรงกลางที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยดีนะถ้าสมมติใครเป็นแบบสายคนไทยส่วนเนื้อส่วนนี้ก็มีความมันเยอะหอมดีทุกคนอันนี้เป็นฝั่งได้เคี้ยวผมว่าฝั่งนี้น่าจะละลายอ่ะอย่างตัวนี้เลยครับผมเนื้อคารุบิเอาละดูลายสิ ซึ่งผมบอกก่อนอันนี้คือเนื้อไทยนะแต่จัดอันดับมาเบลอยู่ที่12ก็คือเป็นเกรดวากิว A5 วิธีการย่างเนื้อที่มันเยอะๆนะครับเราจะย่างให้เกรียมสักด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งเนี่ยเหมือนแบบลงแบบ เนี้ยเนื้อไหมอันนี้เราประมาณ10วิพอละ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับลงประมาณนี้ พอ ตายตายตาย ละลายหายไปเลยเหมือนเราไม่ได้มากินเนื้อมันหอมมากส่วนนี้ครับผมเป็นส่วนของซาซาบะระ ที่นี่เขาจะมีเกลือทัฟเฟิลมาให้นะถ้าสั่งเซตนี้จุ่มเกลือทัฟเฟิลอย่าไปจุ่มเยอะนะเดี๋ยวมันจะเค็มโอ้โห ซึ่งเกลือหอมมาก white truffle ด้วยเหรอครับเกลือดีมากแล้วพอมากินกับเนื้อเกลือกับเนื้อเนี่ยมันคู่กันอยู่แล้วแล้วแถมมีกลิ่นทัฟเฟิลมาด้วยแต่เนื้อตัวเนี้ยที่ผมกินเนี่ยซาซาบาระเนี่ยมันได้เคี้ยวกับตัวคารุบิหน่อยกลิ่นเนื้อนี่ดีมากชัดมากไม่น่าเชื่อว่าเนื้อไทยก็ดีนะ แบบเนี่ยแล้วเกรดแบบคือเป็นเนื้อไทยเกรดสูงไงทุกคน นี่จะเป็นเนื้อส่วนฮารามิครับผม เราลองน้ำจิ้มที่ใส่พริกกระเทียมดูบ้าง พริกกระเทียมมะนาวน้ำจิ้ม signature ของเขาแต่ผมปรุงเพิ่ม เนื้อส่วนนี้ดีนุ่มมากส่วนฮารามิมันแบบมันนุ่มๆละมุนละมุนแต่กลิ่นมันไม่ได้เยอะมากอันนี้เป็นเนื้อส่วนช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง <laughs> เนื้อเสือร้องไห้ครับผมไปเนื้อของพี่โคดดี้นะ นี่ลงไปเลย ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไปครับนี่เลย โอ้ย ดูดิ ว้ามันก็ต้องมีบ้างกึ่งสุกกึ่งดิบ the best ที่สุดแล้วเกลือเห็ดทรัฟเฟิล จุ่มไปนิดนึงนะเอาแบบ เราอย่าจุ่มเยอะมันจะเป็นโรคไตนะ ไม่น่าเชื่อว่าเนื้อไทยก็ดีได้ขนาดนี้เราเองมาที่นี่นึกว่าเป็นเนื้อญี่ปุ่นแต่จริงๆมันคือไทยวากิวที่เกรดเนี่ยแบบสู้ต่างชาติได้อะเอางี้ดีกว่าและอันนี้ครับมาเรามาเจอกันอันนี้เป็นโคบุโจคารุบิก็คือเป็นของฝั่งเนื้อญี่ปุ่นโห มันก็ มีความแตกต่างกับไทยดูมันก็น่าจะเป็นวากิว A5 นั่นแหละทุกคน ฟังเสียงครับ โอ๊ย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 แต่วากิวเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องย่างให้ฝั่งหนึ่งเกรียมเนื้อดิ้นได้เนื้อดิ้นเลย เราย่างให้ฝั่งหนึ่งมันเกรียมไว้ทุกคนมันจะมีความหอมมันมากขึ้น แต่อีกฝั่งหนึ่งอะแป๊บเดียวไป โอ้โหดูดิ ขอแบบไม่ต้องจิ้มอะไรนะ เข้าใจแล้วว่าเนื้อญี่ปุ่นมันแตกต่างกับเนื้อไทยยังไงคารูบิของญี่ปุ่นมันจะมีความมันมันจะแทรกเยอะกว่าแล้วมันมันเยอะมากกว่าเกือบเท่านึงเลยแล้วกลิ่นมันมันหอมคนละแบบเนื้อไทยมันจะเป็นกลิ่นเนื้อแรงๆญี่ปุ่นมันจะเป็นกลิ่นมันแรงๆด้วยความที่สัดส่วนมันกับเนื้ออาจจะแตกต่างกันนะผมว่าแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อไทยก็ไม่แย่เนื้อญี่ปุ่นก็ดีลิ้นวัวย่างครับเป็นส่วนโคน น่าจะได้แล้วผมว่า โอ้โห ตาย เจอช็อตนี้ไปอ่ะตายเราจิ้มเกลือเห็ดทรัฟเฟิลนะอุ้ยตก ติดแบบปลายๆนิดๆ ไปครับลิ้นวัวส่วนโคน เคี้ยวมันมากแบบฮุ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 บมันมีความแบบกรึบกรึบกลิ่นหอมหอมนิดๆแล้วมันก็เหมือนมันสู้กับลิ้นเราสู้กับฟันเราคึบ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  หอมมาก ใครมาร้านนี้ต้องสั่งนะลิ้นวัวเนี่ยดีมากนี่ดีกว่านี่เป็นเนื้อยูเกะซอยจุบ้านเรา <laughs> หรือว่าลาบดิบหรือว่าก้อยแต่เขาใช้เกรดแบบว่าเป็นเกรดเดียวกันเป็นเกรดวากิว A5 เหมือนกันอ่ะผมลองชิมแบบดิบๆก่อนปกติไม่ค่อยกินดิบนะเนื้อ ดูดิโหดูมันคือเขาใส่แบบอย่างนี้เลยแล้วซอสที่เขาราดเขาบอกเป็นสูตรของทางร้านนี้เลยไปครับ เฮ้ยถือว่าดีนะผมรู้สึกว่าผมกินได้นะไม่หยุยมันมีความหอมของเนื้อแต่อาจจะไม่ได้หอมเท่าการเอามาย่างผมรู้สึกว่าอันนี้อร่อยกลิ่นซอสคือมันมีความเค็มๆหวานๆข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆนะแล้วเอาเนี้ยโปะแล้วใส่ไข่แดงมาหน่อยโอ้โหจบอันนี้คือจบอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่เลย
อุ้ยอันนี้คืออะไร
ลิ้น
ล่อลิ้นก่อนเลยนะครับผม
น่ากินมาก
ไปดูชั้นที่เขาบั้งไว้นะคือแบบว่า เนี่ยดูดิ แล้วชิ้นนี้แบบหนากำลังดีนั่นหมายความว่าเราสามารถย่างให้อีกฝั่งหนึ่งเกรียมได้อร่อยมากไป
อ
โอ้โห
ืม หอมมากอ่ะ
เออ
เอานะ
เอาเลย
โอ้
อุ้ยคำใหญ่มาก
อืม
โอ้เคี้ยวเป็นลิงเลยอะ
อืม
เป็นไง
เป็นลิ้นที่อร่อยมาก
เออ
ทำไมย่างอยู่บ้านไม่ได้แบบเนี้ย
นั่นน่ะสิเราก็สั่งนะลิ้นน่ะ
อร่อยมากแบบอืมอร่อย
คารุบิว้าว
มีทองด้วย
โอ้ย เขาเรียกว่าเนื้อสไลด์โอ้ยอุ้ยสไลด์สไลด์สไลด์ แงบ
เอายัง
เอา
เอาแล้วนะ หู ในกล้องมันเห็นความโปร่งแสงไหม
ใช่ มันโปร่งแสงในกล้องมันอาจจะไม่เห็นน่ะแต่
ต้องทำยังไงถึงจะเห็น
ไม่เห็นแต่ตาเราอะมันเห็นไว้ว่ามันโปร่งแสง
หรอ เฮ้ยมันโปร่งแสง ใช่
คือมันโปร่งแสงเว้ยทุกคนจิ้มกับ อย่าจิ้มเยอะนะมันจะเค็มๆหน่อยมันเป็นเกลือทรัฟเฟิล
เบาๆอืม หายไปเลย คือแบบละลายจริงๆอันนี้คือเนื้อละลายจริงๆอืม
พี่ของร้านเขาบอกว่า เราสามารถเอาเนื้อยูเกะถ้าสมมติว่าคนไม่กินดิบเรามาจี่ได้ทุกคน โอ้โห
ว้าว
ทำเป็นเนื้อแบบว่าเขาเรียกว่า
กระทะร้อน
เนื้อสเต็กเนื้อสเต็กไม่น่าจะแฮมเบอร์กละ เราก็คลุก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 
เอาแล้วเอาเลยเอาขึ้นเลย
ก็คือเป็น feeling แบบอยากกินยูเกะแต่ไม่อยากกินดิบมากกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงโดยการเอาเป็นรวนๆในเตาซะหน่อย
ว้าวอร่อยมาก
ซอสเขาโกงไง
อร่อยที่น้ำซอสเลย
ซอสเขาโกงไงได้เนื้อดีพอได้เนื้อดีเสร็จมารวมกับซอสโอ้โห
อืม โห
มันเค็มแล้วมันหวานตาม
สุดยอด
อู้ซอสดีมากโอ้
ชุดนี้เป็นออสเตรเลียนวากิวครับ
เป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับ
ใช่ ตัวนี้เป็นออสเตรเลียนวากิวครับ Marble Score 78 เป็นส่วน
ครับ
brisket ครับ ส่วนนี้จะเป็น outside flat ครับ
เอาไซส์แฟดฝั่งนี้และนี้เป็น
ใช่ตัวที่ได้ เป็น brisket ครับ outside จะเป็น
อ๋อ
grass fed 200 day ครับ
ก็คือขุนเป็นขุน200วัน
ใช่ ใช่
น่ากินมากนี้ราคา
ประมาณ 400ประมาณ 400 บาท
ประมาณ400 บาทโหทุกคน
คิดกันนะจะ
ได้ทั้งถาด
เกือบ 300 กรัมครับ จุกๆ แน่นอน
3เยอะ
ใช
อันนี้คือ่เยอะมากเลยนะแล้วเป็นเนื้อออสอะเอ้า
เกือบ20ชิ้น
กลมๆเลย20ชิ้น
20ชิ้น20ชิ้น400 บาทแล้วเป็นเนื้อออส
อุ้ย และเสือร้องไห้นี่คือมันยาวเว้ยนี่เขาพับมาดูดิ ไปดิครับรออะไรอะ เอาอีกชิ้นด้วยอีกชิ้นด้วย
ลองสองอันเลย
ลงนี้เสร็จเสือร้องไห้ได้พอดี เอาแล้วโอ้โห เสือร้องไห้ดีมากนี่ผมให้ดูเสือร้องไห้ตอนย่างมาเสร็จแล้ว ดูดิดูดิ อ่ะเอาไปเสือร้องไห้
ว้าว
ว้าวเลยเหรอ
ดีมากอ่ะ
ผมรู้สึกว่าเอกลักษณ์เนื้อไทยเนื้อญี่ปุ่นเนื้อออสเตรเลียมันคนละแบบกันนะเอกลักษณ์เนื้อออสเตรเลียมันจะมีความเนื้อมันจะมีความหอมแบบเป็นเอกลักษณ์ของอ๋อด้วยความที่เขาขุนด้วยธัญพืช
เอาเป็นขุน อืมอืมอืม
ขุนอะไรต่างๆนานาของเขา200 วันมันเลยรู้สึกว่ากลิ่นเนื้อมันมีความหอม
อืม
กลิ่นเนื้อมันมีความแบบออกแบบธัญพืชแบบข้าวโพดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืม
พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าว่ามันแตกต่างกันจริงๆ
ใช่
ขอบคุณกุ๊กขี้เมาที่แนะนำเรามานะอ่ะนี่ทุกคนทางพี่เจ้าของร้านเอาไอติมมาเสิร์ฟครับผมก็จะมีอัลมอนด์ตุ๊บตับนะ
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วก็ชาเขียวแล้วก็ส้มยูสึคือทำเองเลย
อืม อืม
ชาเขียวดี
โอ้
อร่อยมาก
อร่อย
มันเป็นแบบคาราเมล
ใช่เหมือนแบบคาราเมลแล้วก็มีถั่วแล้วก็หอมๆอย่างเงี้ยอืม
รสชาเขียวก็อร่อยเข้มข้นมันดีจริงๆทุกคนอยากให้มันลองกันกับร้านคอเนื้อยากินิกุสาขาคู้บอนเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้เขาจะอยู่ในแม็กแวลูเราสามารถมาจอดรถหน้าร้านหรือว่าแถบๆนี้ได้เลยใครสายเนื้อลองมากินดูไม่ว่าจะเป็นเนื้อไทยหรือเนื้อญี่ปุ่นแนะนำเลยจากคนที่ชอบเนื้อเหมือนกันผมอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องเนื้ออะไรมากมายหรอกผมเป็นแค่คนกินปกติอะแต่ผมบอกเลยที่เนี่ยอร่อยและถูกปากมากๆถ้าใครชอบก็ฝากกันไปด้วยแท็กพ่อแท็กพี่แท็กเพื่อนแท็กน้องแชร์กันไปผมได้ร้านนี้มาจากเชฟเป้ป้ายยาผมมาบอกเฮ้ยคุณต้องมากินมาเรียบร้อยบอกเลยดีจ้าจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับผม เย้